ดีเซลห้าร้อยดีเซลธรรมดานะคะค่ะเด็กตัวแค่นี้แต่ว่ามาทำงานแบบนี้ได้หนูก็โอเคเห็นแม่เห็นแม่มีความสุขเห็นแม่ไม่ต้องเครียดเรื่องเงินไปโรงเรียนของหนูอะไรแบบเนี้ยหนูก็โอเค
มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ไม่มีที่อยู่เป็นของตัวเอง คนเก่งหัวใจแกร่งวันนี้ขยันทำงานเพื่อหาเงินสร้างบ้านให้ครอบครัว และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด
เขาพูดอะไร เอาอะไรดีคะ อันนี้สองไม้
เป็นไก่นะคะ
จ้อสอง
หลังเลิกเรียนของทุกวัน ฟิวกับพี่สาวจะมาช่วยแม่ขายลูกชิ้นที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลทรายมูล
ขอบคุณค่ะกันหน้าเชิญใหม่นะคะ ที่ร้านของหนูนะคะ ก็มีลูกชิ้นเอ็นไก่ แล้วก็มีจ้อปูอัด มีหนังกรอบที่ขายดีที่สุดนะคะ จะเป็นอันนี้ จะเป็นปลาแดงกับปลาบุ๋มค่ะ ที่ขายดีที่สุดในร้านเราไม้ละห้าบาทค่ะ คุณครูสวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคะครู
อ้าวรวมกันเลยลูกแยกมาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทรวมเลย
บ้านก็อยู่ถัดจากอบตทรายมูลไปนี่ค่ะ ก่อนจะกลับบ้านก็จะแวะอุดหนุนลูกศิษย์ก่อน
ขอบคุณค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นของญาติ ญาติให้มาอยู่เนื่องจากไปทำงานที่กรุงเทพ และเพราะว่าบ้านหลังเก่าของฟิวถูกน้ำท่วมทุกปี ปีละสามเดือน
สภาพบ้านตอนนี้เหรอคะ มันไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ถ้าเดินไม่ดีมันก็อาจจะแบบผุลงมาค่ะ เพราะว่ามีเคยมีเพื่อนมาบ้านแล้วแบบว่าเขาเดินผิดจุดแล้วเขาก็ขาก็ทะลุลงมา ซ่อมแซมมาหลายรอบเอากระดานแผ่นใหม่มาปิดบ้าง แต่พอเวลาผ่านไปมันก็ผุเหมือนเดิมค่ะ
ว่าให้มาอยู่ให้อาศัยก่อน เขาก็อายุมากแล้วเขาก็อยากจะกลับมาอยู่ แม่ก็เลยเครียดว่าเออว่าเราก็ยังมีบ้านเลยอะไรเงี้ยเราจะไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยจ้ะเขาบอกมาเมื่อประมาณต้นต้นปีอะจ้ะ กลิ่นมันแรงมันเป็นปลาแท้
สอนน้องๆว่า ครอบครัวเราไม่ได้เกิดมาสบายเหมือนครอบครัวคนอื่นนะคะเราก็ต้องมีความพยายามแล้วก็ความอดทนให้มากๆกว่าคนอื่นเขา
พ่อแม่ต้องส่งเสียลูกๆสามคน รายได้แทบจะไม่พอใช้ ฟิวจึงต้องหาทางสู้ด้วยตัวเอง
เติมเท่าไหร่คะ ดีเซลห้าร้อยดีเซลธรรมดานะคะ โอ้ หนูดีใจค่ะที่เขาให้หนูเข้ามาทำงาน เพราะว่าหนูก็ยังเด็กอยู่ด้วย แต่ว่าเขาเนี่ยรับเพราะว่าเขาสงสารด้วย โอเค ในเมื่อเจ๊เขากล้ารับหนูก็จะทำงานให้มันเต็มที่ ยอดตังค์
หน้าที่ของฟิวคือเติมน้ำมันเช็ดกระจก
โอ้ ขอบคุณค่ะ เจ็ดร้อยได้น้ำหนึ่งขวดค่ะ
แจกน้ำดื่มและเก็บเงิน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอน้ำสักครู่นะคะ
โหขอบคุณมากลูกเอ้ยที่ช่วยแม่นะแต่ว่าแม่ไม่อยากให้ลูกมันยังเล็กเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่เขาบอกว่าทำได้ เพราะเขาสู้ทำได้เขาเห็นแม่ทำแม่ทำเหนื่อยกว่าหนูอีกหนูไม่อยากเห็นแม่เหนื่อย
หนูมองหน้าครอบครัวของหนูเนี่ย มองหน้าพ่อหน้าแม่หน้าพี่แล้วแบบ มันมีแรงขึ้นมาเอง มันรู้สึกว่าโอเคเขาเหนื่อยกว่าเรานะ เพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้เราเจอแค่นี้เราเรายังเหนื่อยไม่ได้ เราเรายังต้องสู้ต่อ
ทำงานทั้งในหน้าที่และช่วยเหลืองานส่วนรวม
มาตอนเช้าเนี่ยเจ็ดโมงค่ะ ก็จะช่วยเขาเติมก่อน แล้วพอตกบ่ายมาเราก็จะมีการทำความสะอาดลานปั๊มแหละรถใหญ่รถใหญ่ที่เข้ามาก็จะอาจจะมีเศษดินติดบ้างหล่นลงมา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาของไปเก็บแล้วก็กลับมาเติมน้ำมันต่อค่ะ รถที่เข้าเนี่ยไม่ว่าจะหน้าไหนก็ตามคือเรามีหน้าที่วิ่งไปเติมค่ะ เราจะไม่ประจำอยู่หน้าหน้านั้น
เขาเป็นคนเด็กที่แบบรื่นเริง แล้วก็พูดจาฉะฉานสัมมาคารวะดีมาก เข้าเวลาเนี่ยเข้าตรง แต่แล้วเวลาออกเนี่ยคือจะรอให้งานว่างก่อนแล้วถึงจะออก จะอยู่ช่วยก่อน รายได้พี่ให้เขาวันละสามร้อยแล้วก็ถ้าพี่ถ้าเผื่อทำโอก็มีโอไปอีก
ช่วยแม่ขายของทั้งช่วงเช้าและหลังเลิกเรียน เสาร์อาทิตย์ก็ยังไปรับจ้างที่ปั๊มน้ำมันเต็มวัน แต่ฟิวยังรักษาผลการเรียนของตัวเองได้ดี เทอมล่าสุดสอบได้ สามจุดเก้าเจ็ด
อันดับแรกคือหนูต้องจัดการกับตัวเองก่อนว่าเราไหวไหม ถ้าเราจะเอางานตรงนี้เข้ามาในเข้ามาทำอีกเนี่ยเราไหวใช่ไหม ถ้าถ้าหนูคิดว่าตัวหนูไหวเนี่ยหนูก็จะทำ แล้วหนูก็จะจัดแจงเวลาก่อนเลย อันดับแรกคือเราตื่นเท่าไหร่ ขายลูกชิ้นหมดเราต้องคำนึงถึงการบ้านแล้ว ถ้าวันไหนที่การบ้านเยอะหน่อยก็จะเข้าเข้ามาเร็วหน่อยค่ะ มันก็จะทำให้งานกับเรื่องเรียนของหนูเนี่ยมันมันควบคู่ไปด้วยกันได้ด้วยดีค่ะ
เขาสงสารพ่อแม่แล้วแอบไปสมัครงานเองโดยที่ไม่บอกให้พ่อแม่รู้นะคะได้งานทำที่ปั๊มอะไรเงี้ยค่ะคือด้วยบุคลิกเขาเนี่ยจากการแต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้านเรียบร้อยแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาเราจะไม่รู้เลยว่าเขาบ้านเขายากจนจนกระทั่งวันหนึ่งครูไปเยี่ยมบ้านครูตกใจบ้านเขาจนขนาดนี้เลยเหรอเขาก็สู้ชีวิตมากอะไรเงี้ยค่ะ
แม่ไก่ซึ่งอยู่บริเวณนั้นพอดีรู้สึกตกใจกลัวมากหน้าซีดขาสั่นจึงคิดจะหนี ฮะ นี่ตาก็ยังจะลงไปแกล้งเลยนี่ จะทำยังไงดีไม่ได้หนี
แม้ต้องทำงานหลายอย่าง แต่ยังแบ่งเวลาทำกิจกรรม ปัจจุบันเป็นเลขาประธานสภาเด็กและเยาวชนของตำบลทรายมูล และยังได้รับรางวัลการประกวดเล่านิทานระดับภาค
แม่ไก่เห็นว่าลูกๆจะไม่ยอมจึงสอนลูกๆว่า ลูกๆจ๋า กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยมันยากนะมันมีค่านะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้จ่ายอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเราก็จะประหยัดค่ะมันคือประสบการณ์ที่ดีเลยไม่กล้าเจอคนเยอะๆแต่ว่าวันหนึ่งต้องไปเสิร์ฟอาหารให้คนเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ฝึกความกล้าท้าทายตัวหนูด้วยแล้วหนูซึ่งหนูก็ผ่านมันมาได้อะไรแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ฟิวยังใช้เวลาว่างพับเหรียญโปรยทานและประดิษฐ์ดอกไม้ไปขายด้วย
โรงเรียนของหนูเนี่ยมีวัดอยู่ข้างๆมันเป็นแหล่งจำหน่ายได้เวลามีคนมาบวชอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็จะซื้อไปโปรยทาน จะทำเป็นวงกลมแบบนี้ก่อนค่ะแล้วก็จะทำเป็นรูปเป็ดสำเร็จรูปแบบนี้แบบนี้ค่ะ มีปัญหาอะไรเนี่ยเราเราจะหันหน้าเข้าคุยกันเราจะไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งคิดอยู่คนเดียวแม่ต้องสู้ๆนะนั่นเป็นข้อดีนะคะเวลาแล้วหนูก็ชอบด้วยเวลามีปัญหาอะไรแล้วเราได้นั่งคุยกัน มันรู้สึกจากท้อๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีกำลังใจนะคะ ถ้าวันไหนที่รายได้มากขึ้นแล้วรายจ่ายน้อยลงแล้วเนี่ยถ้ามีเงินเหลือเนี่ยอยากจะเอาเงินส่วนนั้นอะมาทำมาทำซ่อมแซมบ้านตัวเองให้มันแข็งแรงกว่านี้ค่ะ
ใจอ่อนเยาว์เจ้าอ่อนไหวฝันแห่งวัยเหมือนไกลเกินจริง เหนื่อยและล้าศรัทธาอย่าทิ้ง รักให้จริงทุกสิ่งที่ฝัน
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส เป็นกำลังใจให้กับฟิว โดยมอบทุนการศึกษาให้จนเรียนจบระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า พร้อมกันนี้ได้มอบทุนช่วยเหลือให้กับครอบครัว และมอบจักรยานคันนี้ให้ฟิวด้วย และโครงการสานรักยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนชุมชนวัดเชี่ยวโอสถ จังหวัดนครนายกด้วย สองปีก่อนเรารู้จักเด็กหญิงชั้นป ห้า เธอและพ่อแม่มีอาชีพเผาถ่านและเพาะเห็ดขาย มาวันนี้ชีวิตดีขึ้น แต่ก็มีเรื่องน่าหนักใจ
บ้านหนูอยู่ตรงตีนสะพานตรงนู้นค่ะ
กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรานำเสนอเรื่องราวของฟ้า เด็กหญิงที่อาศัยอยู่ใต้สะพาน หลังเรื่องราวเผยแพร่ออกไป ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ชมมากมาย รวมถึงฟ้าและครอบครัวได้บ้านหลังใหม่จากผู้ชมด้วย พ่อนำเงินบริจาคบางส่วนมาทำโรงเพาะเห็ด เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พ่อล้มป่วยกระทันหันด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบ ทำให้เป็นอัมพาตครึ่งซีก แม่กับฟ้าช่วยกันดูแล จนวันนี้สามารถเดินได้อีกครั้ง แต่ยังคงต้องทำกายภาพบำบัด
ค่ะ ข้างซ้ายเขาจะไม่มีแรงค่ะ แล้วก็เดินไม่ค่อยจะสะดวกค่ะ ก็พาพ่อไปหาหมอบ้าง ฝังเข็มบ้างค่ะ แล้วก็กายภาพบำบัดบ้างค่ะ
ปัญหาสุขภาพของพ่อทำให้ต้องหยุดเพาะเห็ด ตอนนี้ช่วยกันปลูกผักขาย
ช่วงพ่อไม่สบายนะคะ ก็เครียดค่ะ รู้สึกตกใจนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ เพราะว่าแม่เป็นคนเดียวแล้วนะคะที่จะช่วยหารายได้เข้าบ้านนะคะ ถ้าอาการพ่อดีขึ้นนะคะ ก็จะทำผักต่อไปค่ะ ก็จะขยายพื้นที่ให้มากขึ้นค่ะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าและครอบครัวกันได้นะคะ ที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และอย่าลืมช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ